สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขอยู่ที่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับแม่พามเนาะค่ะเนาะ แม่พามเพิ่นก็ฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผู้เฒ่าสองคนเนาะค่ะเนาะมาบอกเลขค่ะสิเป็นเลขตัวใดเฮาก็ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่1เมษายน2566ค่ะแม่พามเพิ่นก็ฝันเห็นเลข6โตวค่ะ เลข6โตวเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ไปฟังพร้อมกันค่ะว่าแม่พามนี่สิ เว้าให้เราฟังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับแม่พามกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ของแม่พามงวดก่อนนี่ เข้าสองตัวถ้าตัดเล่น793เนาะ แต่พอเที่ยงลืมคือพอว่า793มันเฉียดสามตัวบนตัวนี่ครับท่านผู้ชม
784อะไรนะ
793มันเฉียดสามตัวถือสองตัวแต่ว่ามันเฉียดสามตัวถ้าเป็น783มันถือตัวเต็มๆเลยตัวนี้โอ้พอเที่ยงก็ได้เนาะก็คิดว่าจะแม่พามเพิ่นถือเลขสองตัวกับสองตัวนั้นถูกอยู่แล้วเนาะ งวดนี้ฝันหรือยังครับแม่พาม
<coughs> ก็ฝันแล้วค่ะฝันแล้ว ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่ว่าฝันต้นก่อนนะคะ ฝันว่าย่าศรีไพรท่านมาดูแม่พามในฝันบอกว่า ให้ไปแล้วไง397อะทำไมไม่ไปซื้อเอาท่านว่าอย่างนี้นะคะ นั่นแหละท่านมาพูดในงวดนี้
ท่านบ่นเลยใช่ไหม
ค่ะ และก็เดี๋ยว <coughs> ก่อนที่แม่พามจะนอนไปเนาะนอนหลับไป ก็ กำลังเอนตัวและคันนี้ก็เป็นเสียงเหมือนย่าเลยค่ะถ้ามาพูดบอก ตัวเลขแม่พามแต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าผีหลอกหรือว่าอะไรหลอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ยินจริงๆไม่ใช่ความฝัน
ก็เป็นเสียงแว่วมาบอกเลยแต่เป็นเสียงผู้หญิงแก่ ท่านพูดออกมาว่า298701ค่ะ
298701
คราวนี้แม่พามก็จำได้แม่นเลยและคราวนี้ก็เลยหลับไปแล้วก็เลยฝันว่าย่ามาดูเอาว่า ให้ไปแล้ว397ทำไมไม่ไปซื้อเอาท่านว่าอย่างนี้ ค่ะ
แม่พามไม่ได้เถียงกับท่านบ่
ไม่กล้าหรอกค่ะ <laughs> ไม่กล้า
ถ้าพอเถียงเถียงเนี่ยแต่แม่คุณจะแม่ย่าไม่ให้เป็น
ไม่เอา
783เลยจะได้สามตัว
ไม่กล้าไปเถียงกับท่านเดี๋ยวท่านไม่ให้
กลัวท่านจะไม่ให้เนาะต้องพูดกับท่านดีๆ
ค่ะ ก็นั่นคือฝันรอบแรกที่แม่พามฝัน
ครับ
พอต่อมา <coughs> ก็คือครบรอบวันเกิดของแม่พาม วันที่23มีนาที่ผ่านมานี้
ครับ
แม่พามก็เลยมา ขอหลวงปู่สวง เพราะว่างวดที่แล้วแม่พามก็ขอหลวงปู่สวงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจขอท่านนะ
ครับ
แต่ว่าขอออกมาได้เป็นเลข73ตรงๆเลยแต่แม่พามก็ไม่ได้บอกใคร
เป็นวันสุดท้ายก่อนหวยออก
ก็เป็นวันหวยออกเลยค่ะ ขอตอนเช้า
เป็นคืนวันที่15
ตอนเช้าเลยวันที่ 16
16
ก็ใช่แต่คืนวันที่15ต่อมาก็เป็นตอนเช้าวันที่16
ก็หยิบลูกปิงปองอธิษฐานขอหลวงปู่สวงโดยแบบไม่ได้ตั้งใจที่ว่าไม่ได้ตั้งขันห้าขันแปดด้วย
ได้73
73ตรงๆเลยค่ะ
โอ้ยถ้าแม่พามโทรไปย้ำกับพ่อเทียงว่าปู่มาให้73นิ้วเต็มๆเลยเนาะ
ไม่ก็ให้เลขไปเยอะแล้วก็เลยไม่อยากบอกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้น
ถึงบอกมันก็ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นเลขอยู่ในมีอยู่ในชุด เพราะว่ามัน793อย่างนี้ ตัดเล่นก็จะเข้าเนาะ
แล้วงวดนี้แม่พามก็เลยมาขอในวันที่23ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่พามอายุ48ปีก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ หนูขอของขวัญให้หนูน้อยขอจากหลวงปู่นี่แหละว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้กับแม่ด้วยแล้วก็ญาติธรรมว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
ขอเป็นของขวัญหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอท่าน <coughs> ก็เลยหยิบลูกไข่ ออกมามันก็เป็น ตัวเลข3ตัวก็เป็นตัวเลข633 2ตัวก็เป็นเลข96
633กับ96
ค่ะ
ทำไมไม่ตรงกับญาติเขียนให้เนาะ
เอาก็มันก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาก็ไม่รู้นะคะตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะ
เพราะแม่ญาติเขียนให้ที่ท่านบอกว่าให้6ตัวนั้นมีตัวไหนบ้าง
ออก ก็ ที่6ตัวนั้นคือท่านพูดออกมาว่า298701นะคะ
298701
แต่ท่านไปต่อว่าทำไมไม่ซื้อเลข397ที่ให้ไปแล้วท่านว่าอย่างเงี้ยนะ
397
แต่แม่พาไม่รู้ว่า มันจะมางวดนี้ซ้ำไหมแต่ก็ไม่รู้นะคะไม่แน่ใจ ค่ะ
ครับผม
แล้วคราวนี้ก็เลยมาฝันล่าสุดเมื่อ วันที่23นั่นแหละตอนคืนนะมาฝันอีกรอบสอง
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดไปมันก็เหมือนจะว่าเลขจะเยอะแต่ว่ามีผู้ชายแก่ ท่านมาสองคนท่านมาพูดบอกว่า เลขมันจะออก86นะแต่77แต่77นี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ท่านพูดบอกว่าเลขมันจะออก86ขนาดนี้ ค่ะ
86
ค่ะ นั่นแหละก็คือความฝันรอบที่สอง
ท่านมาสองคนใช่ไหม
สองคน
เป็นผู้ชายแก่
ค่ะ
ก็ผู้หญิงแก่
เป็นผู้ชายสองคน
ไม่ เป็นผู้ชายทั้งสอง ค่ะ
ท่านมาบอกเลย
ค่ะ
92
86
86
86
86
86กับ77แต่ว่า77เพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นมั่นใจ86
ตัวไม่มั่นใจไม่ใช่ออกนะ
<laughs> บอกว่าไม่มั่นใจมั่นใจแล้วออกมาเฉยได้เลยเนาะไม่ถามเนาะ
มันเป็นไปได้หมดทุกตัวค่ะตัวเลขจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะออกนะคะ ก็คือเป็นแนวทางเฉยๆ
ครับผม ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
ที่แม่ทำให้ไป ค่ะ
เพราะว่าบางทีแนวทางที่ความฝันก็เข้าจริงๆในงวดที่ผ่านมา
ใช่ ใช่
คนพระเทืองก็ว่าตัดเล่นนี่มันก็เข้าอยู่แล้ว73แต่ว่าของแม่ภาพนี่มันเป็น793เกือบได้3ตัว เต็มๆครับท่านผู้ชม
793 กับ 783ที่แม่พามบอกไปงวดที่แล้ว เลขของปู่78เอ้ย784
784
ใช่
กับ793
ใช่ที่บอกไปงวดที่แล้วมันก็ลดมาอย่างละแต้ม
อ๋อเนาะ
ค่ะ
อันนั้นก็784ถ้าลดมาอีกแต้มนึงก็เป็น3 ตัวเนาะ
เจ็ด ใช่ ก็บอกว่าทำไมปู่ทำไมไม่บอกหนูตรงๆทำไม
ทำไมให้เฉียด <laughs> เอาให้พาออกมาดูหน่อยที่เขียนไว้หน่อย ถามไปคนก็ลืมเนาะต้องดู
เดี๋ยวต้องไปเขียนใหม่นะคะเพราะว่าแม่พามเขียนรีบ
นี่ครับท่านผู้ชม298701โอ้มียาเพิ่นให้รางวัลที่1เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่รู้แล้วค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นหกตัวหรือว่าตัวหน้าตัวหลังอันนั้นก็ไม่รู้
แต่ว่าคัน6ตัวมันก็หายากเนาะก็ตัดเลนเอารางวัลที่1นี่ลางคนได้2ตัวมันก็ถึงรางวัลที่1อยู่หรอกครับท่านผู้ชม เราก็ตัดเป็น298หรือว่า701
ตัดแบ่งสามเอาเนาะ
แม่นตัดแบ่ง3มันก็จะมีอยู่3ชุดเนาะครับผมเนาะเลข3ตัวแล้วก็633 86กับ77นี่เป็นผู้เฒ่า2คนย่างมาบอกแม่พามครับผมเพิ่นมั่นใจเลข86ว่าซั่น69นี่เป็นเลขหลวงปู่สวงอ๋อ
96
เลขหลวงปู่สวงนี่96กับ633เนาะ เลขของหลวงปู่สวงงวดที่ผ่านมานี่มาบอกแม่พามเป็นคืนสุดท้ายครับผมก่อนหวยออก ไปขึ้นวันที่15ตื่นมาวันที่16กับหวยออกเนาะบอก73ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมเอาพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้ครับขึ้นมาหาครูอาจารย์เนาะครับผมเนาะ ก็มาขอความฝันจากแม่พามแน่ของพระอาจารย์ที่เป็นจังไดล่ะครับเพิ่นว่าเฮ็ดแต่งานหลายว่าซั่น <laughs> กำลังสร้าง อิหยังก็ล่ะอิหยังก็
พระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อพระเจ้าห้าพระองค์ครับผมกำลังสร้างอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเนาะกับพระเที่ยงก็ขอเชิญชวนคือเก่าครับผมท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับทางสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาสร้างพระเจ้าห้าพระองค์ครับผมเนาะ อาจารย์เพิ่นกล่าวมื้อนี้ก็เอาทหาร พี่ๆน้องๆทหารเพิ่นมาซอยเหลือมื้อนี้ครับผมกำลังไปก่อฐานบ่ครับผมพระอาจารย์ อ๋อคนนี้คนใช่ครับผมท่านใดอยากร่วมบริจาคเป็นองค์พระกะโทรมาหาพระอาจารย์หรือว่าแม่พามได้เนาะครับผมเนาะว่าเพิ่นอยู่สำนักสงฆ์สำนักข้านำกันเดี๋ยวพระเที่ยงจะลงเบอร์โทรให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับแม่พานขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของแม่พามไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีตัวเลขมาให้เราค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นหลวงปู่สวงนำเนาะค่ะเนาะตัวเลขนี่ที่ย่ามาบอกนี่ก็คือ 298 298701เนาะค่ะเนาะ298701เอาไปซื้อตัดหน้าตัดหลังค่ะท่านผู้ชม 63396เนาะค่ะเนาะ แล้วก็86แล้วก็77เป็นเลขที่ฝันเห็นปู่ค่ะท่านผู้ชม ปู่มาบอกเนาะค่ะเนาะส่วนเบอร์โทรของแม่พามก็อยู่ด้านล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชม อยากร่วมสมทบบริจาคเนาะค่ะเนาะเพิ่นสร้างพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ขนอิฐขนทรายเนาะค่ะเนาะก็มีทหารมาซอยค่ะท่านผู้ชม มีทหารเนาะค่ะเนาะตชดชายแดนค่ะมาซอยค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบันนา Channel กาสิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกอยบันนา Channel นำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่1เมษายน66นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ